จากดังเดิมหงสีดังเดิมใหญ่อ,อพ่อแม่เอาม,มีแฟนแล้ว,วมั้สาวไม่แผนมาเน,น่ยังบ่มีแฟนโอ้ยฝนตกตลอดไปทั้งใด้กันยากเลยทุกคนในสวงนี้นะออกอากาศก็แให้งยากเลยตกได้ตกดีสบายดีทุกคนสบายดีอีกเธอหนึง่งในมือนี้เฮากลับมารวมตัวครบหนา้าครบตามาถ่ายทอดวิธีชีวิตชนเผ่ากระโด อันนี้ก็บซองของต่ำคนดอย,อดอยเป็นนองเคยของคมนะ,ะเเราก็บอนุรุ่นอายอยู่กับยาแต่ว่านองเคยและอันนี้ก็คือ,อนนคุยคนมักเลาะคุยคนมักเลาะหมักไทยถอดวิธีชีวิตชนเผ่ากอโดคิปูซาวแน่จักน้อยและอันนี้คือเบ,บ,บานดเบานูดผ้าละทำไมดีพี่น้องโอ้ สกุลเดียวกันเลยนี่โอ้ไปน้ำกันโอเพิ่นมาแต่สวรรค์นาเขตแต่ว่าเพิ่นหมักถ่ายทอดวิธีชีวิตโซนเผากระโดเผาโปโกโอ้อบรรยากาศบคับรรยากาศเนาะเอาคนมัเกาะเอาทุกคนเป็นอดไกัฝากอันติดตามซองซุมเฮาเด้อทุกคนเด้อมาเบิ่งพนงานในการถ่ายทอดวิธีชีวิตเบ่งพนงานเข้าป้าบอ เบิงพลงานผูส้สักผู้แสกผู้สาวงามงบ่โบสินะเ <คน S 1> บิงหมูบม่บ้านที่แบบดังเดิมสินะเราย่าลืมมาให้กำลังใจเฮ<อ>าจะร่วมตัวไปน้ำกันรุยน้ำกันทุกคนได้ครบหน้าครบตาแล้วนี่เฮาจะได้ถ่ายถอดให้ทุกคนได้ชมไปเฮาจะไปเบิงหมู่บ้านข้างหน้าว่าหมู่บ้านาอีกยงัง<า>โอเค<บ>ทุกคนพอดีเฮาก็เดินทางมาหอดในหมู่บ้านบ้านนึ่งทุกคนเลยเป็นหมู่บ้านที่ว่าติดกับอนายสดนาวเวียดนามเลยอ่า เหตนี้เวลาเขาบอกเล่านี่ภาษาเล่านี่ก็เจ้าบุคอยสู้เข้าใจคนใดแต่ว่ากระเจ้าสี่ภาษาเวียดไลกว่าภาษาลาาอันนี้ออันนี้คือสวนวบบทที่ติดอ่าเสแดนลาวเวียดนามแต่ว่ายัางเป็นยังเป็นอ่าเล่าเ่ออยู่เออสบายดีสบายดีมเหื่อยแต่โอ้กุกลอกุกอไปว่าตั้มเข้า เออรมอดนะอาแก่น้ำมันน้มันงากรมอดอ๋อผู้สาวทำเข้าทำเข้าจีจ่ามาเนอออเบจนโตไม่แมนนยออเป็นยังเป็นยังเออสิเบิงผู้สาวทำเข้าวทำข้าวหม่ละยี่เดือนอีบอสบายดิอีบอเลยบผู้ชิชัดผูช่ยบอ๋อ โอ้เพื่ลเจ้าเอาทามสบายดีบันนี้ไปเกี่ยวข้าวบ่อฝนตกเดยเอาลานเนาะโอ้ลานหลายคนเดยเออหลายคนไม่เกียวกันหรอกเนาะเอาเอาเข่าไม่เนาะตอนนี้เนาะเข้าหอมหอมโอ้ยโอ้ยอขอแปขอแป๊บขอเบิ้งเข้าไม่ก่อนยุ้ยหอมเลยเลยกินกุ้มๆเลยทุกคน อืมสวยเอื้อยบ่เอ้ยนอนเละโูเอ๋าว่ามานะไก่ท่าบ่บ่ฮู้ได้ไก่ปลาดครัมานอนแล้วก็จะ้อมขาอยู่ทางนี้ได้บ่เออเอาผู้สาวแน่ขอมีแฮงบายโตสาวเมื่อยล้นี่ล่ตะกาเนาะมาเียนเป็นหยังตําเลยแหเมื่อยเออือ่านแม่นอยู่เด้ ต่ำเข,าข่าเมื่อยอ่ต่ำรถตาำรถนี่แหละเขตนี้อ่าบางบางครอบครัวก่ะมีเงินกับซื้อหองซีแต่ว่าผู้ที่บ่มีคือเฮาเดยทุกคนแนวนี้แหละจำเป็นขกมองบบกระจกบกใหญ่เลยก่อนจะได้กินแต่ละคาบนี่ต้องใส่พละกำลังคนก็จะสวยเฮาสังเกตจากสีผิวเขตนี่ คนคนขาวนะเออน้อยคนจะเป็นคนดำพอเป็นเขตสนบทติดกับอาชายแดนเวียดนามเยอะปผัดหอเปล่าาใหม่ช่เดือบพิ่อลนโนเ็นไสีฟ้าลนนปตแผพิมผัดนนป้ะอืมอ๋อเขาว่าเขาได้เห็นในโรรทัศน์เขาดีใจเอาไปทายมั้งเเอาเอา โอ้ผู้สาวนี่งามเนาะมีแฟนแล้วบ่ผู้สาวบ่แผนมเยยังบ่มีแฟนเนาะผู้สาวโสดแต่ตัแท้แต่เวียงอ๋อหากมาติรับจ้างมาแต่เวียงจันโอ้เว้าลาได้แล้วเก่งแล้วนี่รับจ้างมันก็ต้องมีแฟนทางพุ่นแเนาะมีผู้บ่าวแมีแล้วบ่ผู้สาวผู้บ่าวแล้วมันก็ปไอิงยนะยังบ่มีทยังโสดอยู่แม่นอ๋อตแงตะมุตะมิ ผู้สา,สาวมีเฟซบ่บ่มีอ๋อบ่มีโทรศัพท์อ๋อนี่ละทุกคนท,ทุกคนก็ชื่อวา่าอ่าถ้าเห็นเฟซผู้สาวงามก็ขคอ,อหนึ่งตี้เนาะเออเห็นผู้สาวงามก็ขคอ,อเฟซบ่มีได้ส่วนลรกเฮาใส่แบบสัญญาณเวียดบ้าะหรือว่าสัญญาณลาวเขา้าสัญญาณเวียดนามเนาะเพราะว่าติดกับเสดนลาวเวียดนาม แต่ลาวนมาเทแต่ว่าใส่สัญญาณเนาะเออสัญญาณนี่ยังเกาะเวียดแทวเนาะสองเวียดแทวกูว่าสัญญาณเวียดแทวเอาจากเวียดเขากำเอาเอาฟัดเลยเด้เออฟัดแล้วเนี่ยฟัดเข่าแต่ดถอ่ะแต่โดถฟัดรถจะเป็นยังไงเออแบบเป็นยังเป็นยังเอาตามใจเลย ถือเจ้าเองอายุเบอร์นี่แหละถือล่ะไอ้เยอะเอามาเป็นยังเออนี่ท้านี่โบเก็บเลยเนาะบบต้องเอาปะพอได้เกลือมุ้งพอได้เกลือเป็ดห่อนนี่นี่แหละเอ้ยเยี่ยมนี่แหละสาวเขตชนบทบางคนก็ มีโทรศัพท์กับวุ่นแต่อินเทอร์เน็ตนะแต่ว่าเขตชนบทเขตม,มีก็ต้องการมีอินเทอร์เน็ตแต่ว่าบม,มีมีโทรศัพท์ที่ดุขยันช่วยเวียกนะเอาคนเด้

ເຮົາາຍเຼາກອງຕລງເລີນເນາนໍນີ tè ນະທັກນോມົມອຊ້ດ້ປີບດ แบ่งอีกเลยนะยานว่าเข่ามันหล่นล้วออกไป็นหลักระเด้งออกหมดจะไปแบ่งอีกเพือ่อนเจ้ายึดใส่ละอยู่นี่เลยวะเพื่อนเดียวอโอ้ลุมฮันเพื่อนผู้สาวอยู่ลุมฮันอขออนีน้ยนี่ซื้อได้ไหนละ่ะจ้ะนงซื้อน้องอ๋นอ,อ,อน้องเออน้องอายุสิบหกปีโอ้เอ,อินถึกเลยซื้อน้องซื้อ ประมาณนี้แหละบางคนเขาก็พบพอมาซื้อนู๋อันนี้ก็ซื้อน้องจะไ,ได้แป้งได้อีกบ้างนี่เขาสมแป้งเลยอันนี้ <laughs> สมแป้งจกักจักดังเดิมหงสีดังเดิมใหญ่ยอพ่อแม่เขา <laughs> เอา้ต่ำไปเลยแล้วก็แป้งไปเลยนเนาะ ผู้สาวซสนเผากระโดเนาะทางนี้เนาะแมนบอบอเมนบอเมนกันในสาวลาวสนเผากระโดโอ้เราเล่าเก่งได้ของสาวผมฮูดีว่าเคสเท่านี้เขาว่าว่าลาวบางคนก็เอยเป็นเลยนแต่ว่าคมเคยไปรับจ้างเคยไปบอลบอนไก่กะขะพองหูน้อยนึ่งกับสาวเลย ยังสี่ตามอีกรอบนึงนะทุกคนเอ้ยอันนี้ยังหมดท่านได้แล้วได้หนึ่งเลยอีกรอบอีกรอบอีกรอบอ๋อเด็กๆเนาะมันจะแพงเนาะตะมุตะมินี่นะฮะโอ้ตัดผมคักไทยล่ะเป็นสุงผมที่เบาคมมักตัดเลยนี่เอาเอาเอา Đang đây vô bó hành Ừ, nó bó nó thì tôi hơi Rầy lý kế Đố là bạn là bữa chấp à là, sạc cái kéo nó có mẹ đâm kìa tập kia chấp sạc hẳn chị ơi. Ấy giờ... À, Cái <laughs> món ừ. đây nè, đây nè. Đây nè, đây Nè, đây rồi nó พ่อแม่น้องก็อยู่บ่บ่ได้อยู่ไปให้บ่ไปส่วนดุงด้งดุงด้งเดี๋ยวยู่หื่อนมาตามติดวิถีชีวิต,ต,ตน้องน้องเออเอาและตัวนี้ก็คือเขื่อนของน้องเพื่นอนเออน้องน้องจะเป็นเขื่อนไอเอื้อ,อยน้องเพื่อนอยู่ติดติดกันเลยเห็สิได้ ประมาณนี้ได้มาตามทิวที่ชีวิตน้องนุ่งเขาอยู่เขตใกล้ๆเขตสวนทรบดีน้องไว้นะอันนี้ตามเบิ้งนี่ขอไกลขักสุดยอดอีกหนึ่งบ้านถี่หาเบิ้งหยากเขตชายแดนลาวเวียดนามต้นใหม่ธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์อยู่ อาสมาดไปเวียดนามข้าวเรียวน้นามผูเท่านั้นผูสุงๆงแมนเวียดนามแหละน,นะ้ามผูหันก็นแม่นเวียดนามเลยทุกคน,นเพื่อนซานบานซองกับเจ้าแต่ว่าน้องเพิ่นกำลังสี่คือทุกคนเห็นแหละ,ะแปลงโคกมองก่อนโคกตำเข้าก่อนนะนมาเบิ่งอ้อมหอบในเฟื่อนซานกระเจ้าเขตนี้นี่นเก็บฟืนได้ดีเลยหลายขนาด เก็บลำเลียงฟืนอยู่กองตารางเพราะว่ายังเพราะว่าเขตนีนอากาศหนาวลายกว่าอากาศท้อนอนีกนะฝนตกเลยเลยเออตกแต่เดือนเดือนตุลาจนถึงเดือนออเดือนอีหยังวะกุมภาพันธุ์พุน่นะทุกนนทุกปีเดือนตุลาคมจนหอดเดือนกุมภาพันธุ์หรือว่าเดือนตุลาจนหอดเดือนอสองตุลาเอสองกุมภาพูด <c oughs> ประมาณนี้เลยคนก็นเลยเก็บฟื้นะสะสมไว้สะเบียงไว้เวลาฝนตกนี่ก็พอได้แก่หามำนาวนี่ขอกเป็ดขอกไก่แล้วก็ส่วนที่เหาเห็นนี่แม่นอ,อันล่งถ้วยล่างจานบ่ลุงบ้านเห้านี่เอาน้ำม,มาได้ใช้บ่เด้แม่นน้ำแบบมาเหาใส่นะครูมือนี่ อ๋อด oh, ึงมาได้พู๋เนาะเอออะบูมีอ๋อบูมีบูมี่ทอบูมี่เองบูมีน้ำบูมีไฟเอออ๋อบอกแสดงว่าน้ำนี่เขาใช้ปกติอยู่บ่น้ำเออโอ้ใช้น้ำรวมอยู่พุ่นเออโอ้น้ำเป็นน้ำรวมเพิ่นใช่ได้ถือว่ามีอยู่แต่ว่าน้ำเป็นเอาน้ำนี่บ่ไรออกมั้เออก็ออกบูมีไผ่อ๋อมันต้องใส่ไฟ โอ้น้ําต้องใส่ไฟแสดงว่าน้ําน้ําโปมเอาเขาโปมเอาได้คือว่าก็ยังยุยากอยู่บางคนก็มันมีเงินก็พอได้ใส้อ่าน้ําโปมเนาะอืมแต่ว่าน้ําห้วยคุณแหละห้วยลงหลุมคุณทุกคนนี่เอาตําอีกรอบ่นี่เออเพิ่นตําอีกรอบนึงรอบตัวนี้คือสิแล้วเลยเนาะบาดนี้เนาะอ๋อจักโมงตํานี่ได้บ่โมงนึงบนมือเียงเลย แต่กลัวเออเดี๋วน่ะเออไล่คว้าสมุดเดี๋ยวนโย่ว่าไม่ได้อันนี้รอบสุดท้ายเลยกันคิดว่ารอบนี้กับซีแล้วเลยได้แบบนี้ถ้าว่าโอ้ถ้าเอาจากแนวและเอาหงสีเนาะโมฮอตสมองดอกสามสิบนาทีก็ยันโมฮอดซ่ำเข้าน้อยๆนี่แต่ว่าเราใส่กำลังเราแต่ว่าดีเด้ กามเนื้อเฮามันก็สีแข็งแห้งเฮาได้ออกกำลังกายพร้อมเดียนเียนไม่ห้อยอ้าวฉากตัวไม้อ้าวเยอเลยไฟมันมาบ่แห้งเนาะช่วงฝนตกนี่ไงไปทางไหนกันไฟมักดับตลอดเกิดอะไอ้ค้นเดียนไฟดับแต่ว้านเห็นปเออเอาไม่คือทางพุ่นนี่ว่าเป็นอย่างไรทางพุณเลยเอออ๋อทางนี้นี่ไฟดับเออยาน บางบ่อนบางบ่อนมันมีกระเจ้าแปลงทรายอยังไงนะมันก oh. ็ปกติอะไรแข่งรอบบอนบุยน้ออู้หูดุอะไรล่อเนาะน้องมีไอ้น้องจะคนเป็นเป็นเป็นไอ้น้องกันหลายคนเนาะจะเป็นลูกกบบ่ล่าลูกกบบไอ้โอ้ครูเป็นไอ้เนาะลูกกบ ลูกลาอีกเยอะยังแม่ลูกลาอีกใช่สิเอาเกันชาเราจะบอกเราดเป็นดีๆลูกก้างลูกกูกีลูกึเ่าฮะ กำลังใจน้องคน <ừ. S 1> ตามติดทุกทีชีวิตมือซ้าโจแต่แทลแต่วียงมืนอัดผูงชัยผู้บบาไล่ได้อยู่เวียงได้ไ <c ười> ล่กับผู้บบา,าวเขาเนาะน้องเน,น,นาะเสนาวยังโสดคือเก้าอยู่วะเดือนห้ามองไงเชียร์โอ,อ้สี่เบิง่งอมหอบในบ้านก่อนเด้อกลางบ้านนี่ สำหรับคิดผู้เาวาคิดว่ากะประมาณนั้นแหละแต่ว่าเฮาสิเดินเลาะบ้านก่อนมาตามติดวิธีชีวิตนะเ,นเขตนี้ก่อนอันนี้คืออมหอบในเหื่อนพี่น้องของเขาอยู่เป็นไอ้นอกข้าอยู่แต่ว่าน้ำนี้ก็จะว่านา้ำอะไรมาประมาณนี้ไดยทุกคนเลยโนบทแต่ละบ้านบุคือกันไดยนี่เบิ้ลเบิ้งนี่ทางขึ้นเหื่อนขั้วน้ำมี่บมา ขึ้นจังซีเลยได้น่ะโอ้ฝืนี่ฝนเก็บลายสุดยอดเลยได้โอ้ได้ยินเพิ่นเป,เปิดเสียงเพลงอยู่เสียงเพลงเป็นเพลงเวียดก็หมายความว่าเขาฮูา้ภาษาเวียดลายกว่าภาษาลาวเขาอ,อ,อีกเพราะเป็นชายแดนที่ติดกับลาวเวียดนามทางนี้นะ เอาสังเกตเศร้าเนาะเศร้าเพื <to ่อนกับเศ้าทุกคนเลยแบบยังเดิมอลีใส่ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายสบายเลยแต่ว่ามุ่งเหมือนกระเบื้องไดยประมาณนี้ล่ละโอ้ยฝนตกตลอดไปทั้งได้ก็ยากเลยทุกคนในส่วงนี้นะออกอากาศก็แหงยากเลย ตกได้ตกดีตกจนเฮ็ดให้ชาวบ้านกับเจ้าเกี่ยวเข้าเกี่ยวนาำบุญยามันยากมันบุได้โอ้มีวิทย์ถ่ายอยู่เนาะโอ้ยังมีอีกเขาไปในเอาทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้กะีน่ EP นี้ก็ขอสินสุดพยเพียงเท,ท่านี้นะทุกคน เขาก็ได้ขับชมอาหมูม่บ้านกระเจ้าเล็กๆน้อยๆอยู่นะในโซนหนึ่งเพราะว่าฝนตกเราเข้าไปอาทางหนามันยากแน่จากหน่อยฝนตกแห้งนะแต่ขอสินชุดธนิกรบัดแล้วฝนเศร้าตกแล้วเรามาเบิ้งหมู่บ้านกระเจ้าขาังในแบบเบิ้งเต็มๆเ,เลยนะเต็มเรื่องเลยว่าส้นฝากติดตามตอนต่อไปสำหรับเ่าเห็นอาสั้นๆเคตนี้กัให้เห็นว่าอาช้าวบ้านกับใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอ่ะ แต่ว่าทางนี้เป็นภาษากระโดสนเผากระโดเนาะเห็นน้องสาวพนกับอาฮูเวียกองงานซอยพ่อซอยแม่แล้วก็มีวิทีไายเออมีวิทีทยมีไฟฟ้าแต่ว่าไฟฟ้ามันมาบ่แหงนะแล้วก็มุบานนี่ก็เจ้าเสือถืออาพีได้เนอะมันขบ,บ,บุรุษเวลาเจ็บใครได้ป่วยก็ม่มันต้องมันต้องแก่หิดก่อนแล้วก็ไปสุขศาลาไปทางหน้าพนสุขศาลากใกล้เติบได้ทุกคนเลยเออ ไปสุสะกสลากใกล้เติมนะแต่นี่ไปเมืองนี่โย่สามสิบกว่าลักคนบอกเออประมาณนั่นแหละสามสิบสี่สิบลักไปเส้นทางไปเมืองนะมันเกิดสิ่งยุ่งยากหลายอยา่างหลายปัจจัยก็เพราะฉะนั้นในคลิปนี้กับสรุปกับบริยมีอย่างหลากหลายนะการใส่น้ำกับนำเป็นนำโปม้มนำประดามนอย่างประมาณนี้แหละทุกคนกับบริมีอย่างหลากหลายเด้อขอฝากติดตามสองคมชนเผ่ากโดนะเพื่อจะอัปเดตวิถีชีวิต สาวลาวหรือว่าสาวชนเผ่าโคโดมันมีลายลายซิ่งไรอย่างที่จะอัปเดตให้ทุกคนไ้ครับสม้มนะมาเบิ่งวิธีชีวิตก็ขอฝากติดตามสองผมเลยเด้อทุกคนเด้อขอบอกขอบใจทุกคนให้ยูดีมีแห้งให้ลํำให้รวยเด้อ